ไหนพี่เราดำสุดดิพี่
เขาเรียกเติม
เขาก็ได้เอ้ย
ป่าไปแล้ว
สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ นี่ผมจะพามาดูรถถังลุงนะครับ <laughs> ไม่ใช่แหน่หาเรื่องอีกแล้ว
ลามถึงลุงอีกแล้วเนี่ย
ลามถึงลุงอีกแล้ว รถตีนตะขาบนะครับก็ทุกคนเคยเห็นตามร้านนะครับที่ผมเคยไปถ่าย นี่ผมมาดูถึงที่เลยนะครับ อันนี้พี่อาทิตย์เขาก็ เอาไว้ใช้งานนะครับขนข้าวปลูกขนปุ๋ยนะครับ สำหรับนาที่
เกียร์เนี่ย
ยังไงล่ะที่ว่า แบกไม่ไหวเนี่ยแบกไม่ไหวนะครับก็เลย เอาไว้ขนข้าวปลูกนะครับ
เออพี่เราต้องหลบแล้ววะ เบรก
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 เอาพี่ไปไหน โอ้ผมซื้อมาแล้วพี่ ซื้อมาแล้วครับ เป็นแท็กยางนะครับผมดำได้ด้วยนะพี่เขาบอกว่าดำได้นะครับดำได้พี่สัน
เหรอ
เออดำได้ คันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับขับลองทดลองเล่นเครื่องกี่สูบวะพี่สัน
นับผู้ฉีดเลย
เฮ้ยดูที่เครื่องกี่สูบอะ
สองสูบ
สองสูบเครื่องสองสามสูบเหรอ
สามสูบ สามสูบนี่แทบสามอันเนี่ย
มัน มีรูกี่อันเอ้า
แทบหนึ่งอันสองอัน
นี่เครื่อง
แทบสองอัน
สองอันสองสูบ
สองอันสองสูบ
สองสูบนะครับ ก็บางคนอาจจะถามว่าเห็นตีนตะขาบตามร้านที่ผมไปถ่ายเฮียไว้โรดมานะครับเขาไว้ใช้อะไรนี่ของจริงนะครับ เอาไงสัน ติดเลย เฮ้ยรอพี่เข้ามาก่อนเลยมั้ง
เฮ้ยไปรอดิ
มันติดยังไงมันพรวดลงมาในนาเขาด้วยน่ะ
ไม่ได้ขึ้นลูกเตะไว้เนี่ย
อ๋อมีลูกเตะ
ทางไหนวะ
เอาสิ
ผมว่าทางนี้แน่เลย
เอา
นี่
เออแต่ยัง เหมือนเป็นนะ
เฮ้ย
อ่ะดูสิ น่าจะเป็นรถของนอกนะครับ
ของลูก
<laughs> รถถังลุง พี่ก็ซื้อมา60,000นะครับคันนี้ เร่งยังอ่ะ
ตีกลับวะ
เฮ้ยติดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยติดได้ไงวะ
โอ้ทำได้ไงวะเนี่ย
<laughs> ติดนะครับติดนะครับ เดี๋ยวหัก
หักเป็นแหนบ
เป็นแหนบนะครับที่นั่งเป็นแหนบไอเนี้ย ที่แรกน่าจะเป็นแบบน่าจะเป็นคนเดินตามนะครับแล้วก็พี่เขาก็มาเอา เบาะใส่ อ๋อเร่งคันเร่ง อ๋อคันเร่งตีน
เฮ้ยเบาไงวะ
อ๋อเอา
เดี๋ยวหาเกียร์ถอย
ดูเกียร์ดูเกียร์ เอาสิ
เลี้ยวไงวะ
เลี้ยวไงแล้ว
เดี๋ยว
เลี้ยวไง เออนั่นแหละนั่นแหละ
ลองดูนะ
เออไปถอยไกลๆก่อนเจ้ เฮ้ย เหมือนชอบอ่ะรถถังลุงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาดิ
ไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไงล่ะ ชอบเลย <laughs> น่าจะเป็นเครื่องนอกนะครับตัววางนี่ เฮ้ย นี่นะครับผมไปถ่ายมาหลายคลิปแล้วนะสำหรับรถแบบนี้ มันไวได้ไหมสารมันไวกว่านี้ป่ะ
ฮะ
มันไวกว่านี้ได้ป่ะ
ไวกว่านี้
เออมันไปไวป่ะ ไหนดูเกียร์ดิ อ๋อนี่เกียร์เหรอ เฮ้ย เฮ้ย
ไปยัง
เออไหวแล้ว นี่ครับเอาไว้ขนปุ๋ยขนข้าวปลูกนะครับของพี่
ให้ดู
เฮ้ยลงเลยเหรอคว่ำนะ ทางลงก็ไม่ให้ลงไม่ลงโน่นลงทางลงนู่น เกียร์ถอยเกียร์ถอย เกียร์ถอย มีเกียร์ถอยนะครับ เนี่ยผมว่าเหมาะนะครับเอาไว้ สำหรับ เข้าไร่เข้าสวนนะครับ เหมาะมาก นี่นะพี่เจ้าของรถนะครับ <laughs> พี่อาทิตย์นะครับพี่อาทิตย์ ลงแน่ เอ้ย <laughs> สนจริงๆรถถังลุงนะครับ มาเลย <laughs> อะไร เอ้า ไม่ลงเอ้า มันเป็นแท็กยางนะครับ นิ่มไหมพี่สัน
นิ่มมันมีแหนบเนี่ย
มันมีแหนบทั้งหลังก็มีตัวค้ำนะครับ กันหกกับเมนตีลังกานะครับ นี่
อันนี้น่าจะยกดำแน่เลย
ไหนลองดำดิ
ไม่ดำ
จอเดี๋ยว
ดำไงพี่
มันดำไงพี่
ดำต้องกดภาวนาเลย ฮะ ดำต้องกดภาวนาอันนี้มันดำได้ไหม ฮะ
เอ้า
เอาไปดันดินเอาไปดันดิน
อ๋อ
อ๋อ
ดันดิอ๋อได้แค่นี้เหรอพี่ดำได้แค่นี้เหรอ
ดำไปสุดเลยครับ
ไหนพี่ลองดำสุดดิพี่
เขาเรียกเติม
เฮ้ย
ไว้ดันดินไว้ดันดินไว้ดันดิน
เอาไว้ดันดิน
ไว้ดันดิน
พี่ไว้ดันดิน ใช่ไม่ใช่
เอาลงลงลงเอาไป แต่แบบนี้มันอันนั้นเกินออปชั่นแบบ ลงลง
โอ้เป็นไฮดรอลิกดำได้นะครับ นี่อะไรนะพี่โยกเมื่อกี้อะไรนะ เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ รถกระเช้าก็ได้
เอ้ยแปลมันกระเช้าก็ได้เอ้ย
เฮ้ ย ป่าไปแล้ว
เฮ้ย
อยากขึ้นไหมพี่ฮะ ขึ้นนี่กะไม่พี่อยากขึ้นไหมโอ้ยผมขึ้นไป โอเคครับ
ให้ผมไม่ขับพี่ขับเลย
เอาวิวไหมเอาวิวขึ้นทำไมวะ ได้ ขออนุญาตนะแม่ยานาง
เท่าไหร่นะพี่ซื้อมาเท่าไหร่นะ60,000นะ
ครับห้าหมื่น
50,000 กว่า
ผมรู้แล้วเขามีไว้ทำไม
<laughs> พี่ลองขับด้วยพี่นี่ได้พี่เขาขับนะครับ
พี่อย่าดำผมเทนะ
<laughs> ไหนพี่ลองดำด้วยพี่ลองดำ
ไม่ได้ต้องล็อก
เออ
อ้าว
<laughs> เอ้ยดูพี่เขาขับ
กลายเป็นของเล่นไปแล้วเนี่ย
เออ <laughs> นี่ต้องให้เจ้าของขับนะครับคล่องตัว เฮ้ยสุดยอด
มันก็ไวอยู่นะพี่ ไว
โอ้ พี่ขายไหมซื้อต่อ
ละมาเลย
พี่ขายไหมเนี่ยซื้อต่อ
อะไรนะ
ซื้อต่อ
มาแล้วนะครับ โอ้ย
ดันดินนะครับผม โอ้ย ใช้งานผิดประเภท เออดันดินได้อ่ะสุดยอดอ่ะ
ครับยกกระเช้าดูหน่อย เดี๋ยวจะดีนะเป็ดไอ้
เออวิ่งนิ่มนะพี่สาร
นิ่มมาก อยากได้เลยอ่ะ
ขอซื้อ
พี่เขาไม่ขายดูตะกี้ร้านยังไม่โดนมาดิ
พี่เขาไม่ เออ
อ๋อนี่นะครับผม มาดูพี่เขาจะทำอะไรอีกตรงนี้ เอ้ยยกดำอีกแล้ว
ดัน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 
กินแน่เลย นี่นะ
พี่
ดับปัด
พี่ขายไหมผมซื้อต่อ
จะเอาไปขนข้าวเหรอ
ไอ้คนข้าวโอ้ยผมจะไปดันดิน
มันดีพนงพนายมันไปได้หมดเลย
โอ้สุดยอด
ไปหว่านข้าวอะไรเงี้ย
ใช่เจอเละๆไปได้หมด
มันไปถึงก็ ยกล้อเลย
พี่เคย
ผมหว่านปุ๋ยผมก่อนนี้เมื่อก่อนนะผมหว่านผมนี่นะ ผมปุ๋ยคนเข้าไปผมก็
ได้
เครื่องไปก็สะพาย
ได้เยอะไหมพี่พูดถึงเอาปุ๋ยไปได้กี่
เป็นตัน
เป็นตันเหรอ
มัน
ก็
หิน
10 ลูก500 โลแล้วใช่ไหมล่ะ
นะหินที่โรยบ้านนะเห็นไหม
โคพี่ขนมา
เนี่ยใส่มาเงี้ยเมื่อก่อนมันสูงกว่านี้ไงเมื่อก่อนมันบกพดไง
ครับ
มันสูงเนี่ยผมใส่มางี้เลยนะ
ครับ
มาจะวิ่งเดินมาจากบ้าน
สุดยอดนะเป็นตัน
จำได้ด้วยอ่ะ
ดำด้วยยกกระเช้าก็ได้นะครับคันนี้ดิฟเดิบได้หมด <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ
สวัสดี
ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
ญี่ปุ่นนะครับผม